อีกสักหนึ่งเพลงสุดท้ายจากพวกเราสองคนครับวันนี้ขอบคุณทุกท่านมากเราเลยแถมให้เลยครับเพลงนี้ครับติดใจ
รถแห่ ไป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 เอวเอวเอวหัวหัวหัวไหลเอวเอวเอว
สายตูดแล้วไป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 
โอ้โหอะไรเนี่ย ให้ผมใช่ไหม
เอาเลยเว้ย วันนี้น้องกูรวยแน่ ว่า
อะไรเนี่ยลาบูบู แม่ น่ารักมาก
น้องไง
ติดใจรถแห่ หน้าเวทีจังหวะนี้เคลียร์พื้นที่ก่อนติดเพลงรถแห่ไม่ต้องนอนสุดแค่ไหนเติมไปไม่ต้องผ่อน
ติดใจรถแห่ข้างเวทีกล้องของจังหวะนี้เตรียมตัวและกระโดดติดสาวรถแห่ ขอเจอโดดร้องกันตะโกน เอฟ ซี รถแห่ อาการมันเป็นยังไงลำโพงข้างซ้ายเด้งมาคนตลกทั้งวันตั้งแต่สิบสองนาฬิกาอาการมันเป็นแบบไหนทำไมต้องตีลังกาก้มต่ำไม่สุดไว้พอใจกันชอลีลาติดไทยบ้านจอจอจอสามชาไม่ต้องเก็บของไว้ก็ใครเต็มนาฬิกาก็เตรียมตัวจอจอจอวันวะ เพลงลงไปก็คือก็ฟิวโคตรได้
ไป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 
ไปไปไป
ไปเอวเอวเอว
หัวหัวหัวอะไรเอวเอวเอวสายตูดแล้วไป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 ว้าย
ติดใจรถแห่หน้าเวทีจังหวะนี้เคลียร์พื้นที่ก่อนติดเพลงรถแห่ไม่ต้องนอนสุดแค่ไหนเติมไปไม่ต้องผ่อน
เพลงรถแห่ข้างเวทีกล้องของจังหวัดนี้ก็เตรียมตัวและกระโดดติดสาวรถแห่ขอเจอโดดร้องกันตะโกน เอฟ ซี รถแห่ เอาหมีใส่หน่อย ใส่อะไรหน่อย นี่โอ้โห
ได้มาต้องเล่นหน่อย
ฝากน้องชายด้วยครับลีโอครับไปติดตามได้ครับ เพลงสุดท้ายกับพวกเราแล้วนะครับมีแรงเท่าไหร่ใส่ไปเลยนะจ๊ะ
อาการมันเป็นยังไงลำโพงข้างซ้ายเด้งมาคนตลกทั้งวันตั้งแต่สิบสองนาฬิกาอาการมันเป็นแบบไหนทำไมต้องตีลังกาก้มต่ำไม่สุดไว้ต้องใจกันโชว์ลีลา
เป็นไทยบ้านโจโจโจสามชาไม่ต้องเก็บต้องไว้ก็ใกล้เต็มหน้าดีกว่าเตรี ตัวโจ๊ะโจ๊ะโจ๊ะมันว่ะเพลงลงไปกับพื้นก็ฟิวโคตรได้
ไปไปไป
ไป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  ไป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 เอวเอวเอวหัวหัวหัวไหลเอวเอวเอวไปตูดแล้วไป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 
ติดใจรถแห่หน้าเวทีจังหวะนี้เคลียร์พื้นที่ก่อนติดเพลงรถแห่ไม่ต้องนอนสุดแค่ไหนแต่ไฟไม่ต้องพอ
ติดเพลงรถแห่ หน้าเวทีกล้องของเจ้าวันนี้เตรียมตัวและกระโดดติดสาวรถแห่ขอจะโดด พร้อมกันตะโกนเอฟซีรถแห่
เอาไปไปไป
ไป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 ใส่เอวเอวเอวหัวหัวเอวเอวใส่ตูดเอวไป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 
ขอบคุณครับ
ค่ะขอเสียงปรบมือให้กับซันและลีโอด้วยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ แม่แม่อย่าเพิ่งรีบไปเดี๋ยวเราจะมีถ่ายภาพหมู่ร่วมกันนะคะเดี๋ยวตอนนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึง
สัมภาษณ์
สัมภาษณ์สัมภาษณ์โอเคนะรู้สึกเป็นยังไงบ้างได้กลับมาเวทีนี้อีกกับเทศกาลเที่ยวงานวัดของเรา
อุ้ยผมว่าผมรู้สึกรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกแบบบรรยากาศยังเหมือนเดิมเลยกับปีที่แล้วนะว่ามันยังสนุกสนานและเต็มไปด้วยความอบอุ่นเหมือนเดิมเลยฮะ
น้องซันล่ะเป็นไงบ้าง
ก็เหมือนน้องเลยครับ มีความสุขครับ แล้วก็ไม่รู้ว่าเอ้ยคนจะมาเหมือนปีที่แล้วไหม
ใช่
ซึ่งเกินคาดหมายมากครับ แล้ววันนี้อยากขอบคุณแฟนคลับบ้านน้องเลโอ น้องซันด้วย แล้วก็เออพี่น้องทุกท่านชาวแฟชั่นไอแลนด์เลยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางพี่จัดหาด้วยนะครับที่ที่ยังเมตตาอยู่กับยุ้งข้าวครับ เราเองไม่มีอะไรให้ครับ จะให้มาลัยก็ เออก็คิดหนักอยู่เหมือนกัน ให้ความสุขก็พอครับ
เสียงเพลง
ใช่ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายแล้วเดี๋ยวให้ฝากผลงานนิดนึงดีกว่าว่าตอนนี้แต่ละเอ่อแต่ละท่านมีผลงานอะไรกันบ้าง
ผมก็ผมเองนะครับผมก็รายการไมค์หมดหนี้เสี่ยงโชคนะครับผมจันทร์ถึงพฤหัสนะครับแล้วก็มีรายการเพชรตัดเพชรสามสีนะครับอยู่ทีมสีแดงนะครับผมทุกวันเสาร์นะครับก็ฝากด้วยครับแล้วก็ผลงานเพลงต่างๆนะครับติดตามได้ทางยุ้งข้าวเรคคอร์ดได้เลยครับ
อ่าน้องซันล่ะ
ตอนนี้ครับมีผลงานละครครับน่าจะช่วงสิงหาครับลงลง Netflix ด้วย
อืม
เพลงลำคำเขื่อนแก้วครับ แล้วก็มีภาพยนตร์ด้วยเร็วๆนี้ แล้วก็มีหลากหลายรายการครับ เป็นพิธีกรรายการ YouTube ด้วยยุ้งข้าวพาเพลินครับ ก็ฝากด้วยครับ
โอเค เอามาสนุกให้กับซันและลีโอด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวให้ทั้งสองกลับด้านมาด้านนี้นิดนึงทุกคน เดี๋ยวเรามาถ่ายภาพหมู่ร่วมกับน้องนะคะ โอเค อ่ะ เดี๋ยวให้น้องนั่งลง เดี๋ยวโบกไม้โบกมือหน่อยแม่แม่โบกไม้โบกมือหน่อยนะคะ แม่แม่โบ กไม้โบกมือหน่อยนะ เอ่อโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงขอขอซับหน้าน้องก่อนทุกคนโบกไม้โบกมือนะโบกไม้โบกมือนะคะ เออเดี๋ยวแป๊บนึงขอซับหน้าน้อง นะ เดี๋ยวพิธีกรหนึ่งช็อตนะคะเหมือนเดิม <laughs> อ่ะทุกคนคะโบกไม้โบกมือเลยค่ะโอเคยังคะ โอเค แล้วขอหนึ่งช็อตค่ะหนึ่งสองสาม โอเคขออีกหนึ่งช็อตนะคะอ่า เดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงหนึ่งสองสามยิ้ม โอเคอ่ะเดี๋ยวกล้องนี้กล้องนี้กล้องนี้ขออีกหนึ่งช็อตขออีกหนึ่งช็อตหนึ่งสองสามยิ้มและเดี๋ยวขอวิดีโอเดี๋ยวหนึ่งสองสามแล้วแม่แม่พูดพร้อมกันนะเทศกาลเที่ยวงานวัดเย่นะคะหนึ่งสองสามเทศกาลเที่ยวงานวัดเย่ โอเคไหม ออกกล้องนี้แป๊บนึงแป๊บนึงอ่ะค้างไว้ก่อนทุกคนเย่ โอ้แม่แม่น่ารักมากอ่ะโอเคเรียบร้อยขอเสียงปรบมือให้กับซันและลีโอด้วยค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณซันและลีโอด้วยนะคะและที่สำคัญขอเสียงปรบมือให้กับแม่แม่ทุกคนเลยขอบพระคุณทุกคนเลยนะคะน่ารักมากขอบพระคุณค่ะวันนี้ต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าสมมุติว่ามีอะไรขัดข้องนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องสถานที่หรือว่าเก้าอี้นะคะเนื่องจากเอ่อเรามีพื้นที่จำนวนจำกัดนะแล้วก็แม่แม่คะก่อนลุกจากที่นั่งแม่แม่เก็บตู้เย็นตู้กับข้าวกลับบ้านกันด้วยนะคะแม่ หลายคนมาตั้งแต่เช้าจริงๆนะไม่ไปไหนเลยเนี่ยเห็นไหมเข้าห้องน้ำนี่ใส่แพมเพิร์สกันเลยใช่ไหม หัวเราะดังนี่คือใช่ แน่เลยไม่ลุกไปไหนเลยเนี่ยเสื้อแดงของเราเนี่ยบ้านน้องลีโอเนี่ยนะ อ๋อชินแล้วเหรอปกติ